โอ้
อะไรของมึง
เหยียบไปดิขี้ไก่
เออมึงอะ
กูอยากอยู่มุมนู้นน่ะ
เหยียบกูก็หลุดกล้องสิวะ
มึงอะมุมนั้นดีสุดแล้ว
ใช่
คือ
มันไม่เห็นตัวเองไงมันอยากเห็นความเซเลบของตัวเองก่อนที่จะเผยแพร่สู่โลกโซ
มึงขาวสุด
เออ
เชียล คือตอนนี้เราจะหาเรื่องอะไรมาคุยกันก่อนนอนใครมีเรื่องอะไรมาเล่าหน่อยเราพูดสิ
ไม่ได้มันเข้าพรรษาอยู่อ่ะ ไม่งดเหล้า
มึงติงและโอเวอร์
อย่าเตะโพเดียมใครที่งงว่าอย่าเตะโพเดียมคืออะไรเดี๋ยวมีรูปให้ดู
พอแล้ว
คือ insert โพเดียม
พึ่งมันดึกๆแล้วอ่ะ
ทำไม
รู้ผี ผีมันใครมีอะไรเล่าบ้างอ่ะ
วันนั้นเว้ยคือเดินมายัง
เฮ้ยจริงดิ เอ้า
เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเขาใส่กระโปรงสั้นไว้แล้วลมพัดเจอผีเลย
จะกินอีกนานไหมฮะ
เรามารวมตัวกันเว้ยวันนี้มันเป็นวันที่เราเซเลบทั้ง4จะได้มารวมตัวกันทำไมเราถึงเรียกตัวเองว่าเซเลบหน้าตาไม่ได้เซเลบหรอกแต่ว่าสันดานเซเลบ
นิสัยก็พอ
แต่ละคนชอบอะไรไม่ตอบตอบแบบ
ผม
ครับส่วนไอ้นี่เด็กเยอะเด็กเยอะมากได้ข่าวว่าเด็กในช่องเราหลายคนนะติดตามมันเยอะกว่ากูอีก
เฮ้ย ไม่ใช่นะ
เนี่ยสรุปเรามีเรื่องอะไรมาเล่าปล่อยมาจะครึ่งคลิปแล้วแม่งไม่มีอะไรมาเล่าสักที
โอ้ยกางเกงในรัดไข่
เดี๋ยว
เรามีคำถามไหม
ยอม
โอ้
เดี๋ยว โพสดูอะไรอ่ะ
กูโพส
สาวเยอะนะเราเนี่ย
เดี๋
ไหนจะเด็กคนนั้นน่ะ
ยว
โอ้อย่ามา
คนที่บอกว่าพี่โพสขา200
กูติดเงินเขา
ค่ากะหรี่ที่ไปซื้อมาที่สระบุรีไง
ก็ดีปั๊บ
กะหรี่ปั๊บตาปุ๊บกินปุ๊บกะหรี่ปั๊บ
กิน กินปุ๊บเป็นกะหรี่ปั๊บ ไอ้สัส
เรามาแข่งผลคำหนึ่งใครช้าโดนตบ
ใครตบโดนช้า
ยังมาเริ่มจากใครก่อนเชียงใหม่ ตอบพี่สัส
มึงดูร้อนนะ
ร้อนระดับ02178กราฟิกร
มันหนักขนาดต้องให้คนโอนตังค์ให้แล้วเหรอ
ไม่มีทาง
บริจาคได้ข้างล่างนี้
ข้างล่างข้างล่าง
จากคลิปที่เป็น entertaining หรือ comedy กลายเป็นคลิปขอทานออนไลน์อะไรเงี้ย
เฮ้ยจะผวนคำไหมเนี่ย
หันตูดให้แดด
โอ้ย
ไปต่อไม่ถูก
สูตรรูเตี๋ยว
โอ้โพเดียมแปลว่าเทียม
แปลว่าอะไรนะ
เทียม
ถ้ากะโพเดียม
กระเทียม
ถ้าแขนโพเดียม
แขนเทียม
แขนกะแล้ว
แขนกะ
ไม่มีกะนี่ก็จะกะอย่างเดียวเลยกะหรี่เหรอ
มันก่อนครับ
เหนือมึง
มันก่อนครับ
ทำไมอ่ะ
เสือก
ความรัก
ความรัก
เลิก
มึงร้องผิดโน้ต
เฮ้ย
อย่าบิดเต้านมนะถ้าเธอกล้า
내 피땀 눈물 내 마지막 춤을 다 가져가.
อ้ำจังหวัดอะไรใช้น้ำน้อยมาก
ประจวบที่ละขัน อวัยวะอะไรนอนไม่หลับ
อะไรวะ
น่องเว้ย
หน่องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บา
ดาราคนไหนชอบสั่งเลิกกอง
พวัตสินชัย
ผิดบอยปะเลิกกอง
อ้ำ
ฮะ
แอร์เสียเป็นอะไรอ่ะ
ผมไม่เล็กนะครับ
โอ้ยสัตว์
นี่ชีวิตเซเลบเหรอวะ
เราปั้นตัวเองให้กลายเป็นเซเลบแล้วไม่รู้เหรอไม่มีใครสถาปนาทั้งนั้นสถาปนาตัวเองทั้งนั้น
กูอยากได้โลมา
จะไปทำอะไรอันนี้โลมาอันนี้โลไป
ตลอด
ข้างบนหัวมึงอะเสียงดังมากเลยนะ
ทำไมวะ
โคมไป ในเบสเขายิงกันมาหมดแล้วเหลือนายคนเดียวเนี่ย อุ้ยสุดยอด
ทำไมฉายาข้าวมันไก่นี่มาจากไหนเนี่ย
เขามีฉายาว่าข้าวมันไก่ครับเสียบข้าวมันไก่
เสพข้าวมันไก่
สรุปเรื่องเป็นไงเนี่ย
วันนั้น ช่วงบ่ายๆกินข้าวอิ่มๆตอนบ่าย ก็ดี เราก็ เรียนอยู่ คาบนั้นคาบศิลปะมั้ง ก็ ง่วงๆหน่อยๆ ก็หลับบ้าง แล้วครูก็ เรียก เฮ้ย ตอบคำถามดิ เมื่อวาน อาหารอะไรที่มันแบบเป็นเส้นมั้ง เมื่อวันก่อน ผมก็จำได้นะ กินข้าวมันไก่มา เอ้ยไก่ฉีกมามันก็เป็นเส้นนะ